กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Special Case เปิดไฟล์ไขคดี เดือนนี้เราจะย้อนรอยเปิดกรุคดีโหด ที่ฟังแล้วไม่น่าเชื่อว่าอาชญากรและฆาตกรในอดีต จะมีพฤติกรรมสุดอันตรายอย่างมาก เริ่มกับคดีในปี 2521 กินยาวมาถึงปี 2537 กับตำนานมือปืนแข้งโหด นามสุดสยองศักดิ์บางนา เราไปติดตามเรื่องราวนี้กันเลยค่ะ สมศักดิ์เสงเสเป็นอดีตนักมวยเก่าค่ายศรีโสธร ในปี 2518 เขาก็เปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากยอดนักสู้บนเวทีสู่นักฆ่าแห่งโลกความเป็นจริง สมศักดิ์เตะอริจนตายเพียงเพราะมาต่อแย่ด้วย แถมยังโชว์ความโหดเหี้ยมอันจะเป็นเครื่องหมายอัปยศของเขาไปชั่วชีวิต สมศักดิ์ลากร่างไร้วิญญาณของอริเป็นระยะทางยาวกว่าครึ่งกิโลเมตร มาทิ้งประจานในชุมชนแถวบ้านย่านบางนา เพื่อประกาศศักดาว่าใครหือกับสมศักดิ์จะต้องโดนแบบนี้ ผลจากการก่อเหตุครั้งนั้นเขาเลยถูกคุมตัวไปติดคุก แล้วก็เรียนจบป.4 จากโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ในเรือนจำ แม้จะอ่านออกเขียนได้ แต่จิตใจเขาไม่ได้รับการขัดเกลา เมื่อพ้นโทษออกมาก็ได้ไปซุกปีกเจ้าพ่อผู้กว้างขวางย่านบางนา กลายเป็นนักเลงที่มีปลอกคอ สืบทอดความฝันที่เขาเคยบอกกับเพื่อนวัยเด็กว่าจะเรียนหนังสือไปหาสวรรค์วิมานอะไรไม่เห็นได้ประโยชน์ บัดนี้สมศักดิ์ได้กลายเป็นชายที่คนทั้งบางนาต้องหวั่นเกรงแล้วก็เคารพแล้ว 17 มิถุนายน 2521 ศักดิ์ผิดใจกับนักเลงในย่านบางนา เขาแก้ปัญหาอย่างง่ายดายด้วยการกลับไปบ้านคว้าเอาระเบิดมาปาใส่ศัตรูจนอีกฝ่ายตาย ไม่เพียงเท่านั้นในปี 2528 สมศักดิ์เสงเสที่ตอนนั้นมีฉายาแล้วว่าศักดิ์บางนา ได้ข้ามมายิงขาใหญ่ย่านสำโรงเหนือสมุทรปราการ เพียงเพราะเหม็นขี้หน้าเท่านั้น ปี 2533 เขาไล่ยิงคนถึง 3 ราย แม้ไม่ตายก็อาการสาหัส ที่ยังลอยนวลได้ทุกวัน เพราะมีลูกพี่คุ้มหัว สมฐานะนักเลงที่มีปลอกคอจนได้ เพราะเมื่อถูกจับก็มีการวิ่งเคลียร์คดีข่มขู่พยานจนไม่มีใครกล้ามาขึ้นศาลพาตัวศักดิ์บางนาเข้าเรือนจำอีกครั้ง ความโหดเหี้ยมที่กินเวลาหลายปีทำให้ศักดิ์บางนาได้ใจ จากใช้เท้าเตะคนตาย เขาขยับมาไล่ยิงคน ในวันที่ 24 ธันวาคม 2537 เขายิงคนตายศพนอนนิ่งห่างจากแฟลตตำรวจบางนาไม่ไกล หลังก่อเหตุสลดนักเลงมือปืนแข้งโหดก็เดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดจากการเบี้ยวหนี้ไม่ยอมใช้เลยต้องถูกฆ่าตายอย่างเลือดเย็น นี่เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ตำรวจในนครบาลหมดความอดทน พวกเขาระดมทีมล่าศักดิ์บางนาตามไปถึงบ้านพี่สาวกับน้องสาวที่เพชรบุรี แต่ไม่ทันมือปืนตัวอันตรายหนีไปได้ซะก่อน กระนั้นเหล่านักสืบก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาพบข้อมูลจากสายข่าวในพื้นที่ว่าสมศักดิ์เสงเสเพิ่งเดินออกจากสนามฟุตบอลในซอยวัดราษฎรโพทองตัวเมืองสมุทรปราการหลังมาออกกำลังกายแล้วก็ได้ผ้าขนหนูจากสาวใหญ่ที่มาหลงเสน่ห์เขาและสนับสนุนทั้งเงินและทองถึงขนาดลงทุนเช่าบ้านให้ในละแวกเพื่อใช้เป็นที่กบดาน ข้อมูลของตำรวจพบว่าศักดิ์บางนาชอบเตะฟุตบอลและฝีเท้าดีพอๆกับฝีตีนและกำปั้นลีลามวยไทยเมื่อตำรวจนำกำลังเข้าไปพวกเขาก็ต้องวางแผนเพราะอาวุธร้ายที่ศักดิ์พกติดตัวไปด้วยเสมอนั่นก็คือโนริโก้ปืน semi-automatic ขนาด 9 มม.ของประเทศจีนคอมมิวนิสต์กระบอกงามที่เขาพกประดับบารมีแล้วก็ใช้มันยิงลูกหนี้ตายมาหลายรายแล้วเมื่อศักดิ์บางนาเตะบอลเสร็จและกำลังจะเดินทางพร้อมสาวใหญ่ก็เจอตำรวจตั้งแถวล้อมจับเขาถูกปิดล้อมไร้ทางหนีแม้จะสู้แต่ก็เห็นกระบอกปืนนับสิบเล็งมาที่เขากินเวลาไม่นานรถตำรวจก็บุกมาหาแล้วก็พาตัวเขากลับไปสู่โลกที่เขาคุ้นเคยอีกครั้งนั่นก็คือคุกปิดตำนานนักเลงมือปืนแข้งโหดที่แม้จะมีปลอกคอแต่สุดท้ายก็หนีความผิดไม่พ้นนี่คือตำนานนักเลงอันธพาลสุดโหดย่านบางนาที่ใช้ปืนและความผยองข่มประชาชนเหี้ยมโหดอย่างมากแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นกรรมที่เคยก่อตำรวจจับกุมเข้าไปรับโทษชีวิตที่เคยมีอิสรภาพก็สิ้นสุดลงหลังโลกกำแพงสูงเป็นเครื่องย้ำเตือนมือปืนอาชญากรทั้งหลายว่าจุดจบในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรน่าเสียดายที่คนโฉดทั้งหลายไม่เคยเข้าใจสัจธรรมตรงนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Special Case เปิดไฟล์ไขคดีตอนต่อไปค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ